ว้าว
พร้อมพร้อม อ่าฉีดเข้าไปอ่าอ่า
ไม่ต้องสระผมเดือน
อ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หอม หอมมาก
เฮ้ยได้เหรอเออเฮ้ยจะฉีดขนาดนี้ก็ต้องหอม
หอมมากหอมมาก หอมมาก
เออเออเออ
Really จริงๆหอมมาก
ให้เดียวหอม อ่า
Thank you
ไป
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องสระผมอีกหนึ่งปี อ่า เหนื่อย
เหนื่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใครอยากได้ของโปรดกามิน เพื่อนๆพิมพ์ชามินมาเร็วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอะไรคือของโปรดกามิน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลย
ชามิน
ชามินให้พิมพ์ชามิน
ไอ้พิมพ์คำว่าชามิน
ให้พิมพ์ชามินชามินชามินมาเร็ว
ชื่อลูกในอนาคตเหรอ ฮะ
เดี๋ยววันนี้วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เออชามิน ถ้าถ้าเพื่อนๆพิมพ์ชามินมาเยอะๆวันนี้มีมีได้อะไรนะ
มีของโปรดของกามินมาอวด มาอวดมาอวดมาแจกมาแจกมาแจกโอ๊ย
เจ๊
เอามาให้เอามาให้
เจ๊เนี่ยทำให้ให้ช่องผมเนี่ยถูกหักคะแนนกี่ครั้ง
ไปนะ
คำคำที่ห้ามพูดเนี่ยคือ
เป็นคอลเลกชันที่กามินชอบนะ
Watermelon, watermelon, power, power. You why? You what? You like watermelon? You why liar? You say I, you don't you don't like uh, water. Why? อะไรไหม
อร่อย
โอเค
อืม
โอเค
ใครมันยื่นมาวะจังหวะนรกมากเลยอืม กินเยอะๆแตงโม
กินเยอะๆแตงโม
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
อร่อย
อร่อย
อืม อืม กินด้วยกันถือว่าลดโทษไปครึ่งหนึ่ง
ดูหน้ากันมีก่อน
เข้าตา อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อืม
แตงโมสวย
แตงโมสวย
อืม
ฮะ
อ้าวสวยป่ะเขาหันมาสวย เนี่ยเนี่ยสวย
Really? สวย Why?
เออก็นี่ไงแบบหันมา แบบ
No, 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 no. I think I think you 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 different talk.
นี่นี่นี่หันมาโชะโชะสวย
Why สวย
พูด อ่ะ
เอ๊ะ
เออแตงโมสวย อืม เดี๋ยว มาคุยเพื่อนดีกว่าอยากอ่านคอมเมนต์สาลาเจ็ด
ไปด้วยเซ็ตไปด้วย
สาลาเจ
น่ากินจัง
สาลาเจ
เซ็ตเท่านั้น
พรุ่งนี้ผมผมมีอีเวนต์ด้วยพรุ่งนี้ผมไปอีเวนต์ที่ไหนอะ
มี
เซ็นทรัลเวิลด์
พรุ่งนี้ผมไปงานอีเวนต์ที่เซ็นทรัลเวิลด์
มี
แล้วก็ฟพ
ไปด้วยกันปะ
มา
ไปด้วยกันปะ
ไปกันมา
ไปด้วยกันไหม
ไปดูกันไหม
อีเวนต์
อีเวนต์
ไปด้วยกันปะ
ไปดูกันมา
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลมา
ไปปะ
ไปปะ
tomorrow
ไปปะพรุ่งนี้ไปอีเวนต์ปะ
ไปดูมา
ชาลีไปอีเวนต์อะไปปะ
ไปปะไปกัน
เออ อืมไปกันไปกัน let's go let's go
ไปกัน Let's go let's go
เออ
ไปกัน
ของนี้
เฮ้ย
ชา
เออ
ถ้ามาออกชาลีโดนเลยนะเดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวจะโดน
เออ
ไม่กลัว
เอ๊ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เออไม่กลัว
ไม่กลัว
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 <laughs> อ่า you ไม่กลัว I understand เข้าใจ
ย่า ว้าว
You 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 don't scare.
ย่า ไม่กลัว โอเค ไม่กลัวหรอก
두고 보자가 뭐죠?
จูบุกะจะกระโบโจ
ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
เอามาดิฝากไว้ดิอ่ะเออเดี๋ยวถือไว้ให้
My phone.
เอา
My phone
เอา
เออ
เออฝรั่งเศสก็ไม่ได้ไป
เออ
แต่ก่อนนะยังเป็น ซี ซี ที วี ตอนเนี้ยโอ้โห
ที วี
ไปใช้นานหรือเปล่า
สามมิติไชน่าก็ไม่ได้ไปตอนนี้เออไม่ได้ไปสักที่เลยพี่เออ
อ่าปัง
อืม
test ระบบเขาบอกว่า
อดไปแล้ว
test ระบบหรือเปล่า
test ผมลอง test มาแล้วเป็นยังไงล่ะเออ
การคอ
อะไรอ่ะ
I don't know.
again please again please again
Okay, okay, okay.
เออ no
Yeah. Yeah.
อย่างนี้เลย again please เออไม่เห็นเมื่อกี้มันแวบมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกใจใจหายแวบใจตกไปที่ตะตุ่มแล้วเออเขาไม่เจ๋งพอแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่ในไลฟ์เนี่ยอืมทางไกลอืมจุ๊บจอจุ๊บจอไอเราก็หงายท้องหงายท้องไอ้โถไอเราก็คิดว่าเจอจริงจะแบบว่าเป็นอย่างนั้น
กากาหน่อยกากาหน่อย
อ่ะโถกล้าๆเลยเด็กโอ้โหไม่ใจเลยไม่ใจ
ล่างแปะเลย
แน่นอนไม่ต้องแปลเดี๋ยวโดนจริงยอมยอมก็คือว่าช่วงนี้นะเอ้ยเอ้ยเหมือนเหมือนมาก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 อืมอืมอืมอยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
You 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 go on.
ไหนดูดิเอ้ย เอ้ยผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ไอ้หน้าผมเขินไว้เออหน้าเขินหน้ามันหมดเลยอ่า
ขวดละ สองร้อยสิบเก้า
นี่ก็ได้ต้องดูจาก
บาท จาก สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
표정 same
ตะกร้าที่สองนะคะ
same 표정.
จะเป็น
สีหน้าเหมือนกันสงสาร
แชมพูสิบสองขวด
Here, same 표정.
พี่ปู
อันนี้รับรูปโพลารอยด์บวกลายเซ็นไปได้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่ปูให้น้องๆเซ็นให้นะคะ จาก สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือ สองพันห้าร้อย บาทโค้ด TikTok ลดเนี้ยเขาก็ชอบได้สีเดียวนั่นแหละ
อีกลูกได้ไหมลูกนี้ อ้าวทุกคนมันมีความรักอ่ะเออไม่เถียง
โอ้
เพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆลองไปดูนะคะ มีมีสี่ตะกร้านะ โอ้ยตะกร้าฮอตใหญ่เลยอ่ะขวดเดียวเพื่อนๆลองลอง
จบไลฟ์นี้ไม่ต้องสระผมไปสามปี
ลองลองลองดูจริงๆนะมันดีจริงๆ
Watermelon, watermelon, power, power. Watermelon, watermelon, power, power.
นี่ใครอยากได้ตัวเนี้ยเนี่ย
Watermelon, watermelon, power, power.
จิ้มเลย จิ้มเลยจิ้ม ตะกร้าเลยค่ะใครอยากได้ตัวเนี้ยน่า
Your face why? Charlie,
อ่ะ
รักมาก
face why? Face why?
ก็ก็เมลอนไง watermelon
Watermelon, watermelon, power, power.
watermelon เออ
My choice, my gift, my choice.
หอมแน่นอน
Today, today shower finish.
ว้าวชลี
Finish.
อืมไม่ต้องสั่งผมแล้วเนี่ยจูช่วย
ว้าว
ว้าว
พี่ปอบขายเก่ง
ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมมันอ้าวอันนั้นไม่ให้แฟนๆไม่ให้ไม่ให้แฟนๆอ้าว
ว้าว ของผมอันนี้คือผมขอส่วนตัว เออแล้วก็คือให้เขียนอะไรส่วนตัวให้หน่อยน่ารักน่ารักอืมเขียนเพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเพิ่มขอเพิ่มเออเออเอาดิพิเศษกว่าคนอื่นเว้ย
เขาจีบ เขาจีบกันยังไม่หยุดเลยอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ของก็ของก็ไม่ขาย
เออ
จีบอย่างเดียว
อืมน่ารักปะล่ะ
เจก็ต้องมาขายให้
อืม
ขายจนเสียงแห้งหมด